นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนำข้าราชการและประชาชนตำบลเกษม อำเภอตระการพืชผล ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรตามโครงการผู้ว่าพาเข้าวัด แต่งผ้าไทยใส่บาตรทุกวันธรรมสวนะประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ วัดเกษมสำราญ ตำบลเกษม อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีโครงการดังกล่าวเป็นกิจกรรมตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ตลอดจนสร้างความรักความสามัคคีกับประชาชน ตลอดจนให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมกิจกรรม โครงการผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพาเข้าวัดทุกวันพระวันธรรมสวนะได้ครอบคลุมทั่วถึงในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ตลอดปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โครงการดังกล่าวเป็นกิจกรรมตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ตลอดจนสร้างความรักความสามัคคีให้กับประชาชน เกิดการเกื้อหนุนช่วยเหลือในชุมชน ในหมู่บ้านชุมชน นอกจากนี้ยังได้มอบเงินและข้าวก้นบาทครัวเรือนเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสจำนวน 17 ครัวเรือน และเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมให้คงอยู่สืบไป
กล้องนี้นะคะ ขออนุญาตค่ะ
นะครับ หมู่ที่3
มองกล้องด้วยนะคะ 1 2 3โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ตามองกล้องด้วย มองกล้องด้วยครับ
โอ้กำลัง